เรียกได้ว่าเป็นสเปคน้องๆป้ายแดงเลยนะคะสำหรับใครที่รอคอยอยู่วันนี้จัดมาให้แล้วค่ะ Toyota Yaris Cross ตัวท็อปสุดเลยคุณพี่ มากับไมล์แค่13,000นะคะ รถปี 2024 ประวัติดีประวัติศูนย์น็อตเดิมไม่มีขยับรอบคันพร้อมกับออปชั่นมาจัดเต็มเลยนะคะ ใครที่หารุ่นนี้อยู่ถูกกว่าป้ายแดงไปแล้ว 100,000 ไม่ต้องรอของนานมาขับกลับบ้านไปได้เลย ต้องมาดูต่อคลิปนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่จะมาได้รีวิวคันนี้ให้พี่ๆดูกันนะคะ เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันที่พี่ๆหลายคนถามหากันเข้ามาเยอะมากๆเลยสำหรับวันนี้เนี่ยมิกกี้พาพี่ๆมาอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ มาอยู่กันกับคันด้านหน้านี้เลยคุณพี่เข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยคันนี้คุณพี่กับ Toyota Yaris Cross 1.5 HEV Premium Luxury นะคะ โอ้โห มากันในตัวท็อปสุดเลยค่ะคุณพี่ พลาดไม่ได้เลยใครที่รอสเปคนี้อยู่นะคะ ในราคาย่อมเยาและประหยัดลงไปเนี่ย เยอะมากๆเลยนะคุณพี่ถูกกว่าป้ายแดงไป 100,000 เพราะว่าเขาเป็นรถปี 2024 ที่สำคัญไมล์ขยับไปแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นคุณพี่ และยังเป็นรถที่ประวัติดีมากเลยเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะคันนี้สภาพกริบรอบคันค่ะ มาดูรายละเอียดพร้อมๆกัน ประมาณว่า feel แบบรีวิวไปไวๆ แต่ได้สเปคออปชันและรายละเอียดตัวรถครบถ้วนเนาะสำหรับคันนี้เนี่ยตัวท็อปสุดในรุ่นเลยคุณพี่เปิดตัวป้ายแดงอยู่ 899,000 บาทนะคะ วันนี้ลดไปทันที 100,000 บาท แล้วยังได้ไมล์น้อยนะคุณพี่ warranty ศูนย์ก็เหลือประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะคะ จัดได้เลย 799,000 บาทค่ะ ออปชันที่ได้ไปของตัว Toyota Yaris Cross เนี่ยเขาพัฒนามาจากรุ่นพี่ตัว Corolla Cross นะ ให้มันเหมาะกับการใช้งานในเมืองได้มากขึ้น เหมาะสำหรับคนเมืองมากๆเลย อยากได้รถที่มันขนาดกำลังพอดีนะคะ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปและยังได้ห้องโดยสารและพื้นที่อเนกประสงค์ที่มันใช้งานได้จริงเนี่ยจัดคันนี้ได้เลย เขาไม่ห่วงออปชันเลยนะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 1.5 ก็จริง แต่ตัวท็อปสุดเนี่ยเขาได้ไฟเป็นแบบ Full LED แล้วเรียบร้อยนะคะ เต็มระบบ ไฟตัดหมอก ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟ Daylight มีให้ครบ เซ็นเซอร์หน้ามีให้นะคะ 2 จุด และยังไม่พอเท่านั้นคุณพี่ ตัวท็อปสุดเนี่ยเขามากับกล้อง 360 องศารอบคันเลย และยังมีระบบนะคะ ADAS นะ มีกล้องด้านหน้าตัวกระจกอีก 2 ตัวนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นตัว Radar Adaptive Cruise Control ใช้งานได้นะคุณพี่ เปลี่ยนความเร็วแปรผันตามคันหน้าเลยนะคะ จนถึงหยุดจุดนิ่งเลย แล้วก็มีทั้งกล้องบันทึกภาพเนี่ย เป็นกล้องของศูนย์เดิมไล่ให้เลยนะ เดี๋ยวมิกกี้จะพาไปดูนะคะ part เดิมรอบคันเลยคันนี้มากันกับสีตัว Urban นะคะคุณพี่จะออกสีเทาดำนิดนึง สภาพรถคือกริบมาก และเขาก็ยังมีความเป็นแบบตระกูล Cross อยู่นะคะ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมากันแถบแบบสีเงิน metallic อันนี้เนาะ ก็ให้ feeling เหมือนพี่ๆ Corolla Cross นะ แต่เป็นรถที่มันขับได้ง่ายมากๆค่ะ ที่จอดรถง่ายสะดวกสบายนะคะ ในเมือง เป็น crossover อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานเลยตัวนี้เนาะ ใครที่ไม่ได้แบบขับแรงขนาดนั้นไม่ต้องการรถที่มันโอ้โห คือแบบไปลุยได้ทุกที่เนี่ย วิ่งนอกเมืองบ้าง วิ่งในเมืองซะส่วนใหญ่จัดเครื่อง 1.5 ก็ได้คุณพี่ Yaris Cross คันนี้ ตอบโจทย์เลยค่ะล้อแม็กตัวท็อปสุดเข้ามากันลาย two-tone อลอย 5 รู มีดิสเบรกให้แล้ว 4 ล้อนะคะ ตัวนี้ และก็ได้เป็นแม็กขอบ 18 นิ้วกับตัวยางไปนะคุณพี่ ใช้งานไปได้อีกยาวๆเลย ตัวยางเนี่ย มันเป็นยางเฉพาะสำหรับตัวไฮบริดนะคะ ตัวนี้คุณพี่ แล้วก็โช้คอัพอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่ด้านใน อันนี้เราทำความสะอาดให้นะตัวบังโคลนนะคะ มาดูกันก่อนหมุดบังโคลนคุณพี่เห็นไหม ไม่มีรอยขยับเลยนะคันนี้เส้นสันตัวรถหรือสันเหลี่ยมภายนอกเนี่ยก็ไม่มีแม้กระทั่งลักยิ้มเลยนะคะ มีแต่คราบฝุ่นเกาะเท่านั้น และรอยขนแมวก็ไม่เห็นชัดเพราะเขาไม่ได้เป็นแบบสี Attitude Black ตัวนี้เป็นสีเทาดำ มีติดรางแหลกให้ด้านบนนะคะ แล้วก็มีเสารับสัญญาณแบบ shark fin กระจกมองข้างคุณพี่ดูเล่นแสงดีมาก สวยมากเลย มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคะ มีกล้อง 360 องศาอยู่ทุกตำแหน่งเลย และมี Blind Spot Monitor ให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่ เบาจับกันรอยติดตั้งมาให้ มือจับสีเดียวกันกับตัวรถ ปลดล็อกและล็อกรถได้จากทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ห้องโดยสารตอนหน้าเนาะ ภายในเนี่ยคุณพี่ตัวนี้นะคะ ได้มาเป็นเบาะหนัง เดินตะเข็บได้สีน้ำเงิน ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้ดำสนิทนะเขาออกแบบโทนออกน้ำเงินเข้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของตัวเบาะที่สะท้อนทั้งแดดนะคะ แล้วก็ความร้อน ถ้าจอดตากแดดเนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนขนาดนั้นนะ อันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่ได้มาใน Yaris Cross นะคะ และเรื่องฟังก์ชันการใช้งานและการออกแบบดีไซน์เขาค่อนข้างจะมาเต็มเลยคุณพี่ มีเยอะมากฟังก์ชันเดี๋ยวมิกกี้จะพาพี่ๆไปดูนะคะ หลังจากพาดูรอบคันรอบตัวรถละ รถปี 2024 ใช้งานไปหมื่นกว่าๆคุณพี่ นี่เลยน็อตเดิมไม่มีขยับนะคะ ถ้าใครกังวลเนี่ยในเรื่องของชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่าบอกเลยคันนี้ประวัติดีค่ะคุณพี่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนถาดพยางมีครบนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยมือจับด้านในเขาไม่ห่วงเรื่องดีไซน์นะ ตรงนี้นะคะบุมาเป็นวัสดุหนังเช่นเดียวกันกับที่ทำตัวเบาะและดีไซน์เส้นสายนะคะ ลายกราฟิกเขาเนี่ยให้มาเต็มเลย มีไฟ ambient light ให้นะคุณพี่ แล้วก็แต่งเป็นแบบมือจับแบบ gloss black นะคะ รถเนี่ยไม่มีขยับเลย ไม่เคยมีฝาถอดนะน็อตเดิมไม่ขยับรอบคัน อันนี้รับประกันนะคะคุณพี่ รถเกรด A สวยๆ คือคันนี้กริบมาก ติดฟิล์ม 3M ไปให้รอบคันคุณพี่ รถใช้งานไม่เยอะ แล้วดูฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างจะครบครันมากๆเลย เบาะหลังเขาแยกปรับพับได้เหมือนตัวรุ่นพี่เลย 60 40 นะคะ จะปรับขึ้นก็ได้ แล้วก็ยังมีแบบว่าปรับเอนระดับตัวเบาะได้นะคุณพี่เนี่ย เดินทางไกลอยากเอนนะคะ ที่วางแขนมีให้นี่เลย นั่งสบายยังไม่พอ ถ้ารู้สึกว่ามันเล็กลงกว่า Cross เยอะนี่เลยเขาให้หลังคาเป็น Panoramic Roof นะคะ แบบ Fix Type มาให้นะ แล้วก็มีม่านทึบเปิดปิดแบบระบบไฟฟ้าให้ แอร์หลังมีให้นะคะ พัดลมแอร์หลังแล้วก็ช่องเสียบ USB Type C เนี่ย ให้อีก 2 ตำแหน่งด้านล่างนะคุณพี่แอร์แบ็กรอบคัน 6 ใบค่ะ มาดูกันต่อ ตรงนี้เนี่ยยังไม่อยากจะแงะให้เท่าไหร่เพราะเป็นรถใหม่มากๆเลยนะคุณพี่ ดึงประวัติศูนย์ดูได้เลย แล้วก็เรื่องความปลอดภัยเข้ามาครบครัน ดีไซน์ก็ไม่ห่วงนะคะ 799,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยอยู่ประมาณเดือนละ 14,000 บาทนะคุณพี่ ไฟท้ายเขาเนี่ยได้มาเป็นแบบรมดำแล้วก็เป็น LED แล้วเต็มระบบนะคะ มีกล้องถอยให้ มีเซ็นเซอร์ให้ นี่เลย เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะ ยังไม่พอ มีเป็นตัวระบบ kick sensor ให้นะคะ อาจจะดูว่ามันเปิดสูงขึ้นไปนะคุณพี่ ถ้าไปจอดตามแบบที่จอดรถตามห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยจะติดปัญหาไหมนะ คุณพี่มาตรงนี้ได้เลยค่ะ มาประมาณนี้ แล้วกดเซตไว้นะ ค้างไว้อย่างนี้นะคะ คุณพี่2 วิ ถ้าเปิดปิดอ่ะ มันก็จะเปิดขึ้นได้ปิดขึ้นได้ มัน setting ได้นะคุณพี่ถ้าใช้งานนะคะ แล้วก็มี kick sensor ให้ เบาะหลังพับได้ แล้วถ้าเป็นเหมือน Cross เลยคุณพี่ จะรู้สึกว่าตัวเบาะหลังเนี่ยเขาปรับราบไม่เท่ากันไม่ smooth เนาะเขาก็มีฟังก์ชัน option นะคะ ที่จัดสไลด์ขึ้นมาให้มันพอดีกันได้นะคุณพี่ แล้วก็ถาดฝาท้ายอะไรอย่างเงี้ยมี ตัวนี้นะคะจะไม่ได้มาเป็นตัว ยางอะไหล่ชุดเครื่องมือเนาะข้างล่างจะไม่มีแล้ว ก็สามารถใช้พื้นที่เป็นแบบเก็บของได้นะคะคุณพี่ถ้าบรรทุกของเยอะ จุความแบบจุของได้เยอะหลายร้อยลิตรมากๆเลยนะ ไม่แพ้กันกับตัวรุ่นพี่อย่าง Corolla Cross เลยนะคะ แต่เป็นรถที่ขับง่าย แล้วก็ประหยัดน้ำมันเขาเคลมไว้อยู่ที่ 24 เกือบ 25 กิโลลิตร ซึ่งจริงๆเนี่ยลองขับมาแล้วนะคะ ก็ทำได้นะคุณพี่ได้ดีเลย ไม่ใช่แค่ตัวเลขตามสถิติ แต่เขาทำได้จริง และไม่ต้องขับแบบ safety 40 60 ตลอดทางคือขับปกติเลยคุณพี่บนท้องถนนนะคะ ในเมืองเนี่ยทำได้แบบสบายๆ ชิวๆเลยเนาะน้ำมันถังหนึ่ง1,000คุณพี่ได้วิ่งได้ 700 กิโลเนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยมีคันไหนจะทำได้นะ แต่คันนี้ Yaris Cross นะคะทำได้ และดีไซน์เข้ามาครบมาก ไม่เท่านั้นคุณพี่ได้เป็นตัวนี้เลยลำโพง Pioneer นะคะ 7 ตำแหน่งรอบคันเลย เป็นชุดเครื่องเสียง Pioneer แท้นะคุณพี่ สเปคเดิมโรงงานเขาติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย กระจกพับไฟฟ้าได้นะคะคุณพี่ แล้วก็มีเป็นกุญแจ smart keyless แบบนี้เนาะ หน้าตาเขาจะเหมือน Yaris ATIV และภายในเนี่ยคุณพี่ดูเบาะคนขับนะคะ เขาได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายค่ะ ปรับขึ้นลงได้8ทิศทางเลย พวงมาลัยเนี่ยก็ยังสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกรอยหักหรือแบบไปตากแดดเยอะจนมันกรอบนะ สภาพยังกริบเหมือนได้ใหม่ป้ายแดงกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยคุณพี่คันนี้นะคะกลิ่นหนังใหม่ออกข้างป้ายแดงนี้ยังมีอยู่เนาะมาดูตรงนี้กันก่อนก่อนที่จะเราไปดูภายในนะคะ เรื่องความปลอดภัยเข้ามาครบเลยคุณพี่ Parking Assist มีให้ ระบบเตือนการชนนะคะ ด้านหน้ามีให้นะคุณพี่ แล้วก็มีเป็นตัวแจ้งเตือนแรงดันลมยางด้วย หรือว่าจะใช้เป็น EV Mode ล้วนก็ได้นะ ไฟหน้าเขาปรับระดับได้ถึง 5 ระดับเลยนะคะ เผื่อใครวิ่งต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย อยากจะได้ไฟที่มาสูงกว่าปกติกว่าใช้งานในเมืองก็ปรับได้ใช้งานได้สบายเลย มาดูด้านในกันต่อค่ะ ว่าเขามีอะไรน่าสนใจเราไปสตาร์ทรถแล้วก็ดูฟังก์ชันพร้อม ๆ กันเลยนะ ปุ่ม Push Start เขาจะอยู่ตรงคอนโซลตรงกลางนี้เหยียบแป้นเบรกแล้วก็กดไปทีเดียวเลย มาเลยค่ะพี่ๆ คันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะ ใครหารถสวยๆ ออปชั่นครบๆ เยอะๆ ไว้ใช้งาน คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเนี่ย จอทัชสกรีนเขาเป็นจอ Pioneer เลยนะ คุณพี่ก็ได้ไปแล้วนะคะ เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอเท่านั้น ตัวรถเนี่ย หน้าจอเขาจะเป็นดิจิตอลแบบ full function และคุณพี่หน้าจอเรือนไมล์เขานะคะ บอกความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอันเบลเลอร์เลย เลขไมล์เขาอยู่ที่ 13,000 กิโลคุณพี่ ไมล์แท้ไมล์เดิมรับประกันแน่นอนนะคะคันนี้เป็นรถบ้านค่ะ เจ้าของเดิมเนี่ยก็อยากจะส่งต่อให้พี่ๆที่รักรถนะคะ แล้วก็สนใจจะรับไปดูแลต่อไปดูแลเนาะคันนี้เป็นรถบ้านประวัติศูนย์เลย ประวัติดี warranty เหลืออยู่นะ ทั้งเรื่องรับประกันรถใหม่นะคะ และก็ระบบไฮบริดและแบตเตอรี่ไฮบริดเหลือเต็ม warranty เลย ปกติเขาจะรับประกันกัน 5 ปี 10 ปีใช่ไหม อันนี้เพิ่งปี 25 คุณพี่เหลือใช้ไปได้อีกยาวๆเลยค่ะ และตัวนี้เนี่ยเขาพัฒนามาแล้วเรียบร้อยนะคุณพี่ ตัว Cruise Control เป็น Adaptive นะคะ เปลี่ยนความเร็วแบบออโต้นะ แปรผันแบบ All Speed นะคะ ตามคันหน้าเลย เข้าโค้งเขาชะลอความเร็วให้ ถ้าด้านหน้าชะลอความเร็วเขาชะลอตาม แล้วก็เร่งคันเร่ง ถ้าคันหน้าเร็วตามนะคุณพี่ อันนี้ก็คือใช้ได้ดีมากๆเลย ใช้ได้งานจริงนะคะ แล้วก็ เตือนให้อยู่ในเลนนะคะ พร้อมระบบหน่วงให้นะคุณพี่ หรือว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานอื่นๆเนี่ย แจ้งเตือนแรงดันลมยาง อันนี้ต้องเติมลมยางให้แล้วเนาะ แล้วก็มาดูนะคะ ตรงนี้มีการใช้งานได้เยอะมากคุณพี่ ระบบความปลอดภัยมาครบค่ะ แอร์แบ็กรอบคัน 6 ใบเนาะ แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนเขาเนี่ย มากันแบบหน้าจอ Pioneer คุณพี่ มีทั้งเอาตัว Android Auto และ Apple CarPlay นะคะ เชื่อมต่อแบบ Wireless ได้เลย ไม่ต้องต่อสายเหมือนรุ่นก่อนๆนะ หรือจะบลูทูธวิทยุนะคะ ได้หมดเลยคุณพี่ ตอนกลางวันตัวหน้าจอเขาเนี่ยก็ชัดพอสมควรแล้วตอนกลางคืนเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยนะ ในจุดที่มันอับสายตานะคะ มันก็พอมีอยู่บ้าง แต่พอได้กล้องช่วยเนี่ยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหน้าทั้งหลัง มันขับได้ง่ายขับได้สบายยิ่งขึ้น ถ้าถามถึงเรื่องทัศนวิสัยนะคะ อาจจะไม่ได้ดีเท่าตัวรุ่นพี่ Cross แต่ก็ให้มาประมาณหนึ่งเลย เพราะว่าเรื่องกล้องเขามี blind spot เขามีเนาะสิ่งอย่างเดียวเลยตรงนี้นะคะ ที่มิกกี้คิดว่ามันดู มุมมองบันทึกไปก็แค่เสาตัว A ตรงเนี้ยเราจะมีจุดอับสายตาตัวจุดบอดรถให้ แต่ในเรื่องอื่นที่เขาทดแทนมาก็ค่อนข้างใช้ดีพอสมควรเลย และถ้าเป็นเรื่องของกล้องบันทึกภาพเดี๋ยวนี้รถต้องมีทุกคันคุณพี่ มีให้นะคะ เป็นกล้องของศูนย์โตโยต้าเองเลย เขาไม่ได้ให้มาแค่ข้างหน้าอย่างเดียว เขามาให้ทั้งหน้าและก็หลังเลยค่ะสำหรับตัว Yaris Cross คันนี้นะคุณพี่ และตัวแอร์เหมาะมากๆเลยสำหรับคนเมืองอย่างเรานะคะ แล้วก็ยุคนี้ไม่มีไม่ได้ ตัวนี้เนี่ยท็อปสุดเขาติดกรองแอร์ PM 2.5 มาให้แล้ว กด on กด off ไว้ใช้ได้แล้วเขาก็มีบอกค่านะคะว่าแอร์ตอนเนี้ยมันกรองฝุ่น PM ได้ขนาดไหนเขามีบอกเนาะตัวอุณหภูมิปรับ auto ได้ พัดลมนะคะ จะไม่ใช่dual zone นะคุณพี่ อันนี้เป็นแบบโซนเดียวนะคะ ปรับ auto แล้วก็มีบอกค่าด้วยค่าเฉลี่ยของตัวฝุ่นนะว่ามีเยอะขนาดไหน Wireless Charge นะคะมีให้แล้วก็เข้าตามยุคตามสมัยนอกจาก USB เขามีตัว Type C นะคะมาให้ด้วยนะคุณพี่นอกจาก Wireless Charge แล้วก็ USB ที่มีอยู่เนาะตัวเกียร์เนี่ยมี Shift Lock ให้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มี ตัวที่วางแก้วเขาค่อนข้างจะลึกมากๆเลย แต่ถ้ามีแก้วอันเล็กคุณพี่สามารถวางแบบนี้ได้นะคะ หรือจะเป็นขวดน้ำอ่ะช่วงนี้เนาะต้อง healthy กันก็คือวางตั้งขวดน้ำอันใหญ่ๆได้เลยนะคะ ออปชันค่อนข้างครบครัน และด้านหน้าคอนโซลเขาเนี่ยดูอาจจะเหมือนว่าเทอะทะไป แต่ว่าเขาใช้งานได้จริง วางของไว้ได้นะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้เกะกะมาก เก๊ะเก็บของก็มีให้เยอะนะคะ ฟังก์ชันการเก็บของอะไรอย่างเงี้ยที่วางของมีให้เยอะมากๆเลย คันนี้เนาะพี่ๆ ใครสนใจนะคะ แจ้งได้เลยนะสำหรับ Toyota Yaris Cross 1.5 HEV Premium Luxury ให้ดูนะคะ มุมแบบกว้างอีกทีหนึ่งเนี่ยครบครันมาก ด้านบนหลังคาไม่ใช้งานนะคะ ปิดได้นะคุณพี่เขาปิดม่านทึบแบบระบบไฟฟ้าอย่างนี้นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Panoramic Roof แบบ Fix Type นะคะ จะเปิดใช้งานจริงไม่ได้เนาะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ โอ้โห Panoramic เลย ใครสนใจคันนี้นะคะ 799,000 บาท ผ่อนเริ่มเดือนละ 13,000 บาท ไม่เกิน 14,000 นะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย หรือถ้ามองว่ามันไม่อยากผ่อนแบบนานเกินไปนะคะ มันนานไปพี่อยากได้แบบซื้อสดยังไงก็คุ้มกว่าป้ายแดงเยอะ และยังได้warranty ศูนย์เหลือนะคะ ไมล์ขยับไปแค่หมื่นกว่าโล จัดคันนี้ได้เลยค่ะ คุณพี่ค่ะ Yaris Cross ตัวท็อปสุดเลย ออปชันมาครบเหมาะกับคนเมืองตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ และทุกฟังก์ชันของชีวิตเลย ใครสนใจติดต่อมาได้เบอร์ด้านล่างขึ้นให้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามารีวิวกันใหม่เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ